โดนแล้วครับผม ไซส์สวยครับ เกี่ยวหลังครับ ปลาฟ้าครับ เบ็ดแสดงว่าเบ็ดคมมากนะเกี่ยวหลังครับ ยกไม่ได้คันอ่อนไป ปลาฟาวครับผม วิ่งวิ่งมาโฉบครับเกี่ยวหลังเลยครับ เนี่ย ตัวเบ็ดคมมากครับทะลุเลยครับ ทะลุหลังเลยนะครับสองสองสองขอเลยนะ วิ่งมาโฉบนะ ซิงกิ้งครับซิงกิ้งสีเหลืองครับ